นะโมนะมัสสุตวาข้าแต่พระศรีสีทิศพิสิสุทธรัตนางที่คุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสวนทิบดีบรมปรเมศสุรศักดิ์พระวรสริตดำรงศักดิ์และเอกอัควชิรหารวัชริตปินสุทัศน์ทิพเทวราชและอมรนิวาสรักษาสัปดาห์พิสเริกในภูมิโรกนี้กาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพิกรรมบูชายางวิธีตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมอิสระโกษาขอพรบรมอิศรมเหสวนสุรีศรีบรมอิสราธิปไตยไกรลาชขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปราธิว
สวัสดีครับผมโยรัชดานะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับสร้างวัตถุมงคลนะครับเพื่อจะนำเงินทั้งหมดเนี่ยถวายให้กับหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์นั่นเองนะครับที่สำคัญเลยนะครับเงินก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยจะนำไปนะครับสร้างโบสถ์หลังใหม่ให้กับวัดนี้นั่นเองนะครับแล้ววันนี้สิ่งที่ผมได้เห็นนะครับได้สัมผัสก็คือประชาชนนะครับหลั่งไหลกันมาเยอะมากๆจริงจนทำให้ผมรู้สึกว่าทุกๆคนนะครับรักวัดนี้รักหลวงพ่อและทุกคนก็มีความ ปิติยินดีกับการที่เราสร้างโบสถ์หลังนี้นั่นเองเพราะนั้นแล้วสมเด็จใหญ่ได้ดีนะครับจะเป็นวัตถุมงคลนะครับที่รวมเกจิคณาจารย์มาร่วมกันปลุกเสกนะครับให้ต้องบอกว่ามีพุทธคุณเยอะที่สุดนั่นเองครับยังไงผมโยรัชดานะครับฝากสมเด็จใหญ่ได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจจากผู้ชายคนหนึ่งครับที่อยากจะทำเพื่อพุทธศาสนาจริงๆนั่นเองครับขอบคุณมากครับ
วันนี้จะได้ประกอบพิธีให้เราท่านละอองที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดบัลลังก์หลวงพ่อคูณวรปัญโญได้ต้องถวายสักการะเป็นผู้ที่สาม ในลำดับที่สี่กระผม ผู้เจ้าภาพ มหาเถรสมาคมประธานสงฆ์ ได้ประกอบพิธีเทเทียนชัย และประกอบพิธีจุดเทียนชัย กราบขอกราบอาราธนาในความ นะครับได้ร่วมจุดเทียนอันเป็นมงคลถวายแด่พระมหาอาจารย์ ในโอกาสนี้ขอได้เรียนเชิญครับ มีพระ
นิสังสยังโสโคโนภควาอังคปริจจาคปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาชีวิตปริจจาคปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาพุทธปริจจาคปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาปริยาปริจจาคปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาติวิตจริยาสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาโลกันทจริยาสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควายาตาจริยาสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาพุทธจริยาสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาติวิทสุจริตสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควากายสุจริตสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาวจีสุจริต
ในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของท่านพระครูประโชติปัญญากร ได้ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น วัตถุมงคลในพิธีรุ่นใหญ่ได้ดีบารมีวรปัญโย ในการนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ
นาทิเม ตละ
ได้ให้ความสำคัญต่อหลวงพ่อคูณวรปัญโย
นายอัญญาพุทโธ เม ตละ
จะได้กราบอาราธนาท่านพระครูประโชติปัญญากร
นายวรังเอเตนะสาจวะเอนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมตละนายอัญญาธัมโมเมตละนาย
องค์หลวงพ่อคูณวรปัญโย ได้ประกอบพิธีดับเทียนชัย
อิทัมปิพุทเทระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิตังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกติตังปิตังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวัตเย
ให้นั่งอยู่กับที่นะครับ
สมาธิ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จะมาอุสมาธินังเตนะสโมนะเมชติ ปิตังเมรัตนังปณีตังเอเตนะ
หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ก็กราบอาราธนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัป
วันนี้นอกจากถวายรถสมเด็จรุ่นใหญ่ได้ดีรุ่นแรกวัดบัลลังก์ ยังถวายเงิน เพื่อสร้างอุโบสถอีกจำนวน1 ล้านบาทโดยไม่เกี่ยวกับหักค่าใช้จ่ายที่จัดพิธีแล้วก็ที่ซื้อรถไปอีก1.5 ล้านถวายหลวงพ่อถือว่าบุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่เราร่วมอนุโมทนาด้วยกันมาถวายเงินให้กับหลวงพ่อคูณอีก1 ล้านบาทโยรัชดาและทีมงานสะพานบุญครับ นะครับ เงินนี้ก็จะต่อส่งเสริมพุทธศาสนาพระอุโบสถหลังนี้จะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยทีมงานโยรัชดาครับขออนุโมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ